ลูกค้ามาเสร็จปุ๊บ กินเสร็จ pay what you want คือจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ ตามความพอใจ อารมณ์คล้ายๆเหมือนกับว่าใจแลกใจฮะ ผมชื่อกัสนะครับ นายสุริยันพงศ์ธิเดช เป็นเจ้าของร้าน Kukkad Nukkad ครับผม ผมเป็นอะไหล่นอกประกอบในฮะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนอินเดียเกิดเมืองไทย อยู่มาเป็นรุ่นที่ 4 แล้ว จุดเด่นนะตอนนี้คือจะเป็นทาลี ตัวทาลีเนี่ยก็คือลูกค้ามาเสร็จปุ๊บ กินเสร็จ pay what you want คือจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ เดือนแรกคือยังไม่มีในโซเชียลมาก่อนว่า rate คือเท่าไหร่ เขานั่งนั่งงงกันเลยฮะ นั่งมองหน้า ให้เท่าไหร่ดีคะ เกรงใจ <laughs> ผมก็บอกแล้วแต่เลยครับผม แล้วแต่ เคยเจอเจ้าหนึ่งจ่าย 4,000 บาท สูงสุดก็เคยเจอมาแล้ว
ตอนจะจ่ายเงินก็รู้สึกเหมือนกันไม่รู้ว่าจะจ่ายเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ยก็มีถามคนที่เคยมาก่อนว่าควรจ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
คืออาหารจะเปลี่ยนทุกวันตัวแกงขึ้นอยู่กับเชฟ แต่หลักๆที่ต้องมีในทุกทาลีคือข้าวหมกไก่ของที่ร้านเป็น signature ไก่ย่าง chicken tikka แป้งปาปะดำคูลฟี่ของหวานนะครับ และมีอีกถาดหนึ่งคือถาดของแป้ง จะมีตัวมาซาลาปรันท่า garlic naan และก็แป้งปูริ อันนี้คือมีให้อยู่แล้ว ที่เหลือคือแกงจะมีพวก chicken tikka masala butter chicken แกงดาวแกงอะไรอย่างนี้คือเปลี่ยนทุกวัน chicken tikka masala แกงตัวนี้ลูกค้าชอบเพราะจัดจ้าน ตอนแรกๆเราก็คิดว่าเออคนไทยไม่น่ากินได้ เพราะว่าเครื่องเทศมันจะแรงกว่า butter chicken butter chicken คือมันจะนัวๆคือเป็นอาหารที่ว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้ว แต่พอมาหลังๆคือ feedback ลูกค้าชอบ chicken tikka masala มากกว่าเหมือนกับเขาบอกว่าหอมเครื่องเทศมันได้
รู้สึกถูกใจในรสชาติอาหารเขาตรงที่ว่าเครื่องเทศของเขาเนี่ยแบบมีกลิ่นหอมไม่มีกลิ่นสาบปกติแบบเวลาไปกินอาหารอินเดียร้านแรกๆที่ผมเคยกินมันก็จะมีกลิ่นนิดนึง
ไม่ใช่แค่ของคาวที่รู้สึกว่ามันพิเศษอะไรเงี้ยตัวขนมหวานก็อร่อยเหมือนกันค่ะตัวไอติมคุกกี้อะไรเงี้ยคือทั้งกลิ่นทั้งรสอะไรเงี้ยมันมาหมดเลย
คือเอาจริงๆลูกค้าบางคนถามผมถามบ่อยด้วย ว่าคุณมาดัดแปลงรสชาติหรือเปล่าว่าทำไมคนไทยถึงชอบถูกปากคนไทย ผมก็บอกเราไม่ให้ดัดแปลงนะ ซึ่งอาหารของที่ร้านส่วนใหญ่คือแทบทุกจานเอาง่ายๆคือต้องผ่านมือเขา
If you go anywhere out of India, usually you don't get all kind of spices in it. I have like my own homemade chicken, or you can say all-purpose chicken masala, meat masala. So we make it, I make it myself because I want my restaurant goes all the time with the same flavor, same taste. So if we like make our own masala, we can give the similar taste every time to our clients, our guests, whoever come to our place.
ร้านเราเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านเอี่ยมพรทาวน์ถนนราชพฤกษ์บ้านเลขที่3/13นะครับ ก่อนมาเนี่ยก็คือเน้นการจองมาก่อน ก็จะไม่ค่อยรับ walk in จองมาผ่านเบอร์ 099 009 0601 หรือจองผ่านเพจร้านได้เลยครับ Kukkad Nukkad